สวัสดีครับ ผมป๊อปจากร้าน OBD SHOP นะครับ วันนี้ได้รับเกียรติจากคุณลูกค้านะครับ ขับรถนะครับ เป็น NISSAN ALMERA นะครับ 1.0 เทอร์โบนะครับ ปี 2020 คันนี้นะครับ เข้ามาติดตั้งนะครับ OBD รุ่น TS ZERO นะครับ กับร้าน OBD SHOP ของเรานะครับ อันนี้เป็นรถของคุณลูกค้านะครับ เป็น NISSAN ALMERA นะครับ เทอร์โบ 1.0 ปี 2020 นะครับ เลือกใช้เกจนะครับ เป็นรุ่นนี้เลยนะครับ ที่ขายดีมากตอนนี้นะครับ เป็นเกจรุ่น TS ZERO นะครับ เพียงแค่เสียบปลั๊กนะครับ ก็ใช้งานได้เลยปลั๊กของ NISSAN ALMERA นะครับ จะอยู่เหนือแป้นคันเร่งตัวนี้นะครับ ขึ้นมา อยู่นี่เลยนะครับ นี่ตรงนี้นะครับ ตรงนี้นะครับ เสียบได้เลยนะครับ แล้วลากสายนะครับ เก็บ เข้าข้างประตูไปหาตัวเกจได้เลยนะครับ เดี๋ยวมาดูกันนะครับว่าเกจตัวนี้นะครับทำอะไรได้บ้างนะครับ คันนี้ก็จะเป็นรถคุณลูกค้านะครับ เป็น Almera นะครับ เทอร์โบปี 2020 นะครับ ตัวเกจก็จะสวยงามอย่างนี้นะครับ สังเกตว่าเกจไหลลื่นนะครับ นะครับอันนี้เป็น TS ZERO นะครับ สามารถที่จะ เปลี่ยนหน้าจอได้โดยการกดปุ่มนะครับ อันนี้หน้าที่2นะครับ จะสังเกตว่า เกจจะ smooth ไม่หน่วงนะครับ ครับ หน้าที่3นะครับ หน้าที่4ครับ กวาดสวยๆเลยนะครับ หน้าที่5นะครับ อันนี้จะเป็น วัดแวคคัมนะครับ แรงดูดอากาศนะครับ ทำงานได้นะครับนาเมล่านะครับ อันนี้เป็นหน้ารวมนะครับ ก็จะบอกค่าทั้งหมดนะครับ8ค่านะครับ มีความเร็ววัดรอบอุณหภูมิน้ำนะครับ แบตเตอรี่ อุณหภูมิน้ำมันเครื่องนะครับเทอร์โบนะครับนะครับ เทอร์โบทำงานนะครับ แล้วก็เป็นระยะทางแล้วก็ทิศที่รถหน้าไปนะครับ มีนาฬิกานะครับ ให้มุมตรงนี้ด้วยนะครับ ใน test ความเร็วได้นะครับเซตเบรกได้นะครับ เมนูการใช้งานเป็นภาษาไทยนะครับ แบบนี้เลยนะครับ สามารถที่จะเข้าไปตั้งค่าต่างๆได้นะครับ แจ้งเตือนความเร็วได้นะครับ แจ้งเตือนรอบได้นะครับ ปรับค่าเชื้อเพลิงได้นะครับ ตั้งอุณหภูมิ หม้อน้ำได้นะครับ เนี่ยสามารถตั้งได้เลยจะตั้ง110นะครับ แบบนี้ครับ ปรับความสว่างหน้าจอได้นะครับ auto หรือไม่ auto นะครับ สวยๆแล้วหล่อเลยนะครับ ใน NISSAN ALMERA ปี 2020 คันนี้นะครับ ท่านใดสนใจนะครับ อยากสั่งซื้อเกจรุ่น TS ZERO ตัวนี้นะครับ ไปใช้งานกับรถของท่านนะครับ สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมมาได้ที่หมายเลข 0899695708 นะครับ ขับรถมาที่หน้าร้าน OBD SHOP มีบริการติดตั้งให้ฟรีแบบนี้เลยนะครับ แบบนี้สวยๆนะครับ ระดับเครื่องยนต์นะครับ ตัวเกจก็จะบอกให้ว่า เวลาขับรถเราขับรถจากต้นทางถึงปลายทางใช้เวลาเท่าไหร่กี่กิโลเมตรนะครับ เดี๋ยวผมจะลองดับเครื่องดูนะครับ เนี่ยเกจจะสรุปให้อย่างนี้เลยนะครับ ขับรถมา 6 นาที กี่กิโลเมตรอะไรอย่างเงี้ยครับแล้วก็ดับไปนะครับ ท่านใดสนใจทักมานะครับ สินค้ารับประกัน 2 ปีเต็มนะครับ สวัสดีครับ